สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายพาทุกท่านนะคะมาดูการหยอดข้าวนะคะ ข้าวผกาอำปึลค่ะ มีคุณยายมาช่วยหยอดด้วยนะคะช่วงเย็น
คนไทยที่มันบ่ไทยหายเนาะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย หยอดหลุมละ1เมล็ดนะคะ ซึ่งเราก็จะคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่แบบสมบูรณ์ที่สุดลงไปค่ะ จะดูว่า มันจะเกิดให้เราหรือเปล่า ถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นวิธีการ เราทำแบบหยอดข้าวอยากจะทดลองการหยอดข้าวผกาอำปึลนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 90 วันหรือว่า 3 เดือนนะคะ เราก็ลงหยอดวันที่ 23 สิงหาคมนะคะกำหนดอีกไปอีก 3 เดือนค่ะ ที่เราจะ ได้เก็บเกี่ยวหรือเปล่า มันจะเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เรามาลุ้นกันนะคะ เป็นการทดลองเล่นๆ คนอื่นเขาอาจจะได้คำตอบแล้ว แต่ว่าแต่ยังไม่เคย แต่ก็เลยอยากลองดูนะคะ ก็เลยมาลอง ทดลองนะคะ ยังกับปลูกแตงโมเลยค่ะ อันนี้คือปลูกข้าวหลุมละ1เมล็ดนะคะ แล้วก็น่าจะเข้าใจอยู่ว่าช่วงนี้คือ ดิน ความชื้นค่อนข้างสูงนะคะ ปกติแล้วถ้าเราหยอดก็น่าจะเป็นช่วงประมาณมีนาเมษาพฤษภาอะไรอย่างไม่ใช่สิ พฤษภามิถุนากรกฎาช่วงนั้น เพราะว่า ดินมันยังมีความร้อนอบอ้าวอยู่ ช่วยให้เมล็ดงอกได้เร็ว แต่ช่วงนี้คือความชื้นในดินค่อนข้างสูง แต่อย่างว่าแหละ อยากลองอะค่ะ ก็เลยต้องทำดู เหลือพื้นที่เล็กๆตรงนี้ไว้นะคะ ไว้เพื่อที่จะเรามีการทดลองตรงนี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ